น่าจะเกิดอยู่เนาะ
ดินแบบนี้เองใช่ไหม
มันต้องเป็นดินดินภูเขาไฟค่ะ
แต่ถ้าน้ำมันน้ำมันพอมันก็ปลูกได้นะทุเรียน
ทุเรียนภูเขาไฟ
มันมีดินแค่ตรงนี้ก็พอแล้วเธอทั้งหมดน่ะ แล้วก็มีบ้านสวนมาแล้วก็ลาดยางเข้ามา แล้วก็เวลาคนเข้ามาศึกษางานโน่นนี่นั่น เออมาหาบ้านอาจารย์ yasothara นะบ้านสวนอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ย
พื้นที่พื้นที่มันต้องกว้างพอที่เขาเป็นแหล่ง
ใช่มันต้องกว้างพอที่จะเป็นอย่างนี้ได้แล้วก็แบบ
แหล่งเรียนรู้
คนรวยซื้อดินไว้อย่างเงี้ยนะเนาะซื้อดินแล้วก็ทำอย่างนี้เนาะ แต่เวลาก็เดินดูเออปลูกตรงนั้นตรงนี้หน่อย
อาจารย์เวลา เวลาหน้าฝนปลามันออกได้ไหมอาจารย์ไม่ได้หรอกเนาะอย่างนี้เนาะ
มันไม่ออกมันจะออกไปไหน
อืม
ทางอื่นมันไปไม่ได้มันต้องอยู่ในสระเลย
แสดงว่าสระมันเป็นสระ
แต่ของพวกเรามันต้องออกมันไปตามทุ่งไง
สระมันเป็นแสดงว่าเราเป็นสระสระ
อันนี้มันเป็นสระที่เขาขุดไว้เฉพาะมันไง
อันนี้สระติดน้ำเลี้ยงไปเลย
ไว้แต่ว่าน้ำหลากน้ำอะไร
วันหนึ่งเรียนรู้ไม่ไหว เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ โอ้ แหล่งเรียนรู้ การเกษตรไม่ใช่มันจะเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดบอาจารย์ โอ้ย